สวัสดีครับช่างแว่นครับต้นตะขบครับผมมาเจออยู่ตรง ข้างอนามัยเกาะสิเหร่พอดีผมพาภรรยามาฉีดยา เลยแวะมาดูหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างใบเขียวชอุ่มใช่นะครับ อันนี้เป็นต้น ต้นชุดนี้เขาตัดตอมาเรียบร้อยแล้วมันขึ้นมาใหม่ คือต้นตะขบเนี่ยข้อดีของมันก็คือ ใบมัน เป็นร่มเงาได้ดีนะครับใบมันหนา มีลูก นี่ งอมนะครับ ในลูกนี้ยังเหลื่อมๆอยู่เลยนะฮะ เนี่ยครับ หวานครับ เดี๋ยวดู โอ้โหนี่ แดงเชียว แดงสวยนะครับอันนี้เหลื่อมแล้ว เอ้ยไม่ใช่เหลื่อมแล้วงอมแล้วนะครับ หวานครับ เนี่ยลูกเยอะนะครับ อย่างนี้ก็มี สุกอย่างนี้ก็มีนะฮะ นี่ฮะต้นเขา ต้น เป็นร่มเงาได้ดีนะครับ อยู่ข้างทางด้วย อันเนี้ยนะฮะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ เนี่ยนะฮะ แดงจ้ะ นะครับ บางทีเนี่ยผลไม้พวกนี้นะฮะ บางคนก็เอาไปล้อเลียน ซึ่งมันมีข้อดีอยู่หลายอย่าง เนี่ยครับ อันนี้เหลื่อมๆหน่อย ผมกินมาตั้งแต่เด็กอะนะฮะ คือ พืชชนิดเนี้ยนะฮะมันมีลูกมันมีน้ำตาลผมว่า ถ้าปลูกแล้วเนี่ยลองเอาไปหมัก ไวน์ดูนะครับ นะครับ เอาไปหมักไวน์ดูน่าสนใจนะฮะ แต่ว่าการเก็บเนี่ย ผมคิดว่าไม่ยากนะ ลองไปดู <laughs> แต่เครื่องจักรเก็บตรงนั้นน่ะ ที่ประเทศไทยยังไม่มีขาย คือเอาตะข่ายมารอบแล้วก็ สั่นแต่ว่าต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยว มืด ครับผม ที่ผมเห็นลูกหนึ่ง อยู่ตรงนี้ อันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยต้นเนี้ยยังไม่เคยออกลูกมาก่อน ต้นนี้คือต้นใหญ่เลยนะครับ ลูกของมันนะฮะ ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ